ต่อมันเริ่มผุดความเจริญสะดุดเศรษฐกิจก็ฟืดคือเมื่อผู้นำที่มีปัญญาปราดเปรื่องถูกกลุ่มทุนหาเรื่องลงขันลมสาภาคืนนั้นวันวิปโยครากยาต้องเศร้าโศกอดีตนายกถูกกล่าวหา เป็นกบ,บทฏทรยศชาวปราชาวันที่สิบก้ากันยาผ่านมาให้จดจัำ เด็การรารานประเทศประชาชนไม่เข็ดประวัติศาสตร์เดือนตุลาผ่านมาถึงเดือนพึษสภาศพประชาชนคนกลาไม่รู้ไปอยู่ไหนให้คนที่ไม่ได้เรื่องมาบริหารบ้านเมืองจะจะรื่นอย่างไร แล้ววันนี้ประชาธิปาไตฉันถามว่าอยู่ที่ไหนหรือว่าอยู่ใต้ชายคาโปรงรัฐบาลชายคาโปรงมันรวมหัวกันโกงแบบไม่มีสักสี กินกันมันไม่แบ่งประชาชีให้ประชาชนชายนี่ที่ไม่ได้กูมาออกไปออกไปออกไปหยุดสร้างความจันไรบนแผ่นดินไทยเถิดนาตำแหน่งนายกยังกลนเข้ามาแล้วจะให้ชาวประชาสัราได้อย่างไร นโยบายเคยถูกกล่าวหาว่านโยบายบ้าบาประชานชนโโแล้วนโยบายที่โลกเลี้ยนเข้าชมไม่ใช่น้ำลายที่ทมลงพื้นแล้วเก็บกินเมื่อคิดเองทำเองไม่ได้ก็ลาออกออกไปอย่าเอาเมืองไทยก่อนนิสิน รวมพลังชาวอปราชาทั้งแผ่นดินต่อต้านการก่อนนี้สินบนจะไม่มีใช้คือ